สวัสดีครับ ผมวิทยาจาก pHicha Sign On นะครับเริ่มต้นเขียนโปรแกรม อี พี ที่สามนะครับ เลือกภาษาแรกที่จะเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ คือคือเรามีหลักการอะไรในการเลือกภาษาแรกที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ หลักการง่ายๆของเราก็คือว่า ภาษาที่เลือกนะครับ ต้องมีไวยากรณ์หรือ syntax ที่ไม่ซับซ้อนนะเข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ทุกระดับนะครับ แล้วก็ต่อยอดการเรียนรู้ภาษาอื่นได้ง่ายนะครับ syntax ก็คือไวยากรณ์มันนะครับ เวลาเราเขียน เราเรา coding โปรแกรมนะครับ ในการเขียนไวยากรณ์มันต้องต้องเป็นภาษาที่แบบ ใกล้เคียงภาษามนุษย์มากที่สุด แล้วก็ เขียนง่ายเข้าใจง่ายนะครับ อันนี้คือหลักการหนึ่งครับ แล้วก็ ใช้เวลาศึกษาไม่นานนะครับ ก็อาจจะศึกษาประมาณ ไม่เกินสองอาทิตย์ก็จะสามารถเข้าใจภาษานั้นได้ดีงี้แล้วแล้วก็มีเครื่องมือนะครับ มี tool ช่วยในการพัฒนานะครับ แล้วก็ ภาษาที่เราเลือกนะครับ เป็นภาษา Python นะครับ ก็คือ ผมถือว่าภาษา Python เป็นภาษาที่ที่โอเคสุดในตอนนี้เนี่ยก็คือไวยากรณ์ เป็นไวยากรณ์แบบเก่านะครับ ก็คือ แต่ว่าเป็นภาษาสมัยใหม่นะครับ เป็นภาษาที่แบบ มีเครื่องมือเยอะมากนะครับ เราจะเขียนเว็บก็ได้ จะเขียนแอปก็ได้ หรือว่า จะทำพวก Data Science ก็ได้นะครับ มีเครื่องมือให้เลือกเยอะแยะนะครับ แล้วก็ไวยากรณ์ก็จะเป็นไวยากรณ์ที่แบบเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็เรียนรู้ได้ทุกระดับนะครับ เป็นภาษาที่มาสามารถเรียนรู้ได้ทุกระดับ ระดับประถมมัธยมหรือมหาลัยนะครับ หรือคนทำงานก็ก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ต่อยอดการเรียนรู้ภาษาอื่นได้ง่าย ใช่ครับ ก็คือ ก็คือเมื่อเราเป็นภาษาหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อเราเชี่ยวชาญภาษาหนึ่งแล้ว ภาษาต่อไปก็ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเราไปเรียนรู้ภาษาที่แบบมีความยากมาก เวลาเขียนแล้วแบบโอ้ยทำไมมันยากจังเงี้ยเราจะเกิดความท้อขึ้นแล้วก็เราก็เราก็ไม่อยากเรียนรู้ภาษาต่อไป เราถือว่ามันยากนะครับ แล้วก็ใช้เวลาศึกษาไม่นานนะครับ ก็ก็ตีไว้ภาษานี้ก็ก็ประมาณสองอาทิตย์ก็น่าจะเข้าใจนะครับ ผมผมจะสอนภาษานี้นะครับ ก็จะพยายามทำคลิป ให้คนเรียนรู้ก็ก็จะเข้าใจนะครับ น่าจะใช้เวลาศึกษาก็คงไม่นาน แล้วก็จะจะเพิ่มพวกอัลกอริทึมอะไรแนวคิดอะไรเข้าไปนะครับ เพื่อเพื่อให้คนเรียนรู้เข้าใจ นอกจากเข้าใจภาษาแล้วก็จะเข้าใจแนวคิดมันด้วยนะครับ แล้วก็ภาษา Python นะครับ มีเครื่องมือมี tool ช่วยในการพัฒนาอะไรบ้าง พัฒนาเว็บไซต์แอปพลิเคชันก็มีเครื่องมือนะครับ Desktop Application ก็มีเครื่องมือ Mobile Application ก็มีเครื่องมือนะครับ Data Science ก็มีเครื่องมือนะครับผมมีเกือบครบนะครับ คือเขียนภาษาเดียวทำได้ทุกอย่างนะครับ ผมนึกง่ายๆนะครับ เราเขียนแอปขึ้นมาบนมือถือมือถือหนึ่งนะครับ แล้ว เราถ่ายรูป ถ่ายรูปดอกไม้ดอกหนึ่งนะครับ เราเราจะ ถามมันว่าดอกไม้นี่ดอกอะไรใช่ไหมครับ ถ่ายรูปขึ้นมาแล้วก็ส่งรูปนั้นมาวิเคราะห์ที่ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ของเราข้างหลังข้างหลังบ้านเซิร์ฟเวอร์เราก็จะเป็น Python ใช่ไหมครับ ใน Python เองก็จะมีตัว เอ ไอ อยู่อาจจะใช้ Neural Network ในการ classify ดอกไม้นะครับ มีการ train เข้าไปละ train เรียบร้อยแล้ว พอส่งดอกไม้เข้ามามันก็จะบอกว่าโอเค ดอกนี้คือดอกชบานะ มีความถูกต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ return กลับมาบอกว่า มือถือแล้วก็จะได้รับข้อความว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นดอกชบา อันนี้อันนี้คือคือภาษา Python มันทำได้นะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ แล้วก็หลักสูตรที่ที่ผมจะทำในอนาคตนะครับ ตั้งใจว่าจะทำในอนาคตก็มี เรื่องของการเขียนโปรแกรมก็จะมีภาษา Python นะครับ ก็จะมีภาษา Python พี เอช พี นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็ภาษา Dart วี บี ดอท เน็ต C Sharp ดอท เน็ต อันนี้ตั้งใจว่าว่าจะทำหลักสูตรให้ครบ ทั้งหมดนี้นะครับ แต่ว่าจะทยอยทำนะครับ แล้วก็ตัว Mobile Application หลักๆ ก็จะใช้ภาษา Dart เขียนนะครับ แล้วก็ใช้ Framework Flutter เขียนนะครับ ใช้ทำแอปพลิเคชัน ส่วนหลักสูตร การติดตั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะทำทั้งหมด สอง หลักสูตร สาม หลักสูตรนะพูดผิดนะ ก็จะมีตัว CentOS นะครับ แล้วก็ Ubuntu แล้วก็ Windows Server นะครับ ก็ส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ ที่อยากทำมาก ๆ เลยก็คือการทำ Internet จี ไอ เอส นะครับ ก็คืออการทำแบบเขาเรียกอะไร Web Map Service นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า เรามีข้อมูล shapefile แหละนะครับ องค์กรเรา มีข้อมูล shapefile อาจจะเป็นแนวเขต มี point มีเส้น polygon มีข้อมูล met metadata ในใน shapefile แล้วแล้ว แต่ว่า เราก็จะเอา shapefile นั้นขึ้นขึ้นขึ้นไปไว้บนบนอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ แล้วก็ทำเซิร์ฟเวอร์ทำ service แผนที่นะครับ เหมือนกรมที่ดินเขาทำนะครับ เขามีแผนที่ทั่วประเทศไทยใช่ไหมครับ เวลาเราจะเราจะใช้แผนที่เขาเราก็แค่ดึง service ดึง เอ พี ไอ เข้ามา ใส่ในระบบเราหรือว่า เราเข้าไปค้นผ่านตัวเว็บของกรมที่ดินได้เลยนะครับ อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ก็จะทำทำนองนั้นนะครับ คล้ายๆโปรแกรม Land Land Map ของกรมที่ดินนะครับ แต่ว่าแต่ว่าหลักสูตรนี้ก็ ผมตั้งชื่อหลักสูตรนี้ว่า Internet จี ไอ เอส นะครับ ก็จะทำเซิร์ฟเวอร์ด้วย Geo Server นะครับ แล้วก็ หลักสูตรต่อไปที่ที่ที่จะทำแล้วก็ที่จะเรียนก็คือจะเรียนภาษา Python นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนไหนที่ อยากสนใจเรียนหลักสูตร Python ต่อไปก็ก็รอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มนะครับ ตัวตัว อี พี นี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ เรียน Python ออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ